สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ที่น่ารักทุกคน วิชาคณิตศาสตร์วันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนักในวงเล็บ สอง ค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า เลยนะคะ หน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า ค่ะ สิบจุดห้า ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนักในวงเล็บ สอง ค่ะ เราไปดูที่พัฒนาความรู้กันเลยค่ะ จากสถานการณ์ค่ะ ร้านค้าขายปูนซีเมนต์ หนึ่ง เมตริกตันนะคะ ราคา สองพันห้าร้อย บาท เมตริกตันคืออะไรคะ พูดง่ายๆ สั้นๆก็คือตันนั่นเองนะคะ เมตริกตันนะคะ เป็นหน่วยน้ำหนัก น้ำหนัก หนึ่ง เมตริกตันเท่ากับน้ำหนัก หนึ่งพัน กิโลกรัมนั่นเองค่ะ เมตริกตันนะคะ อาจเรียกสั้นๆว่าตันนะคะ ที่นักเรียนเคยได้ยินมานะคะ ปูนซีเมนต์ถุงละ ห้าสิบ กิโลกรัม จำนวน ยี่สิบ ถุง หนักเท่ากับน้ำหนัก หนึ่ง ตันนะคะ รถยนต์ขนาดเล็ก หนึ่ง คัน หนักประมาณ หนึ่งพัน กิโลกรัม หรือ หนึ่ง ตันนะคะ ช้าง แรด ที่โตเต็มที่อาจมีน้ำหนักมากถึง สาม ตัน หรือ สามพัน กิโลกรัม ยกตัวอย่างสิ่งต่างๆที่มีน้ำหนักเป็นตัน นักเรียนสามารถบอกได้ไหมคะว่า สิ่งใดบ้างที่มีน้ำหนักเป็นตัน ใช่แล้วค่ะ ก็คือสิ่งที่ใหญ่ๆหนักๆนั่นเองใช่ไหมคะ เมตริกตันค่ะ นักเรียนดูตรงนี้ข้างล่างนะคะ หรือตันนะคะ ใช้อักษรย่อก็คือตอเต่าแล้วก็จุดด้วยนะคะ ตอเต่าจุดด้วยนะคะ ถ้าใช้อักษรย่อนะคะ เรามาดูค่ะ หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ มีจากแผนภาพก็จะมีวาฬ มีถุงทราย บิ๊กแบ็ก แล้วก็รถบรรทุกนะคะ ข้างบนตรงนี้นะคะ เป็นหน่วยเป็นตระตันนะคะ แล้วก็ข้างล่างนะคะ เป็นหน่วยกิโลกรัมนั่นเองนะคะ นี่นักเรียนดูนะคะ วาฬค่ะ วาฬหนักเท่าไหร่คะ อ่า แถบสีฟ้านะคะ ก็คืออะไรคะ สองตันนะคะ หรือเท่าไหร่คะ ถ้าดูข้างล่างก็คือตรงนี้นะคะ ก็คือ สองพัน กิโลกรัมนั่นเองค่ะ แสดงว่า สอง ตันเท่ากับ สองพัน กิโลกรัมนะคะ เพราะว่า หนึ่ง ตันเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัมค่ะ ต่อไปค่ะ ถุงทรายบิ๊กแบ็คค่ะ หนักเท่าไหร่คะ ดูแถบสีส้มนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ แถบสีส้ม หนัก หนึ่ง ตัน หรือดูข้างล่างค่ะ หนึ่งพัน กิโลกรัมนั่นเองค่ะ และรถบรรทุกค่ะ รถบรรทุกหนักเท่าไหร่คะ แถบสีเทาๆนะคะ เราก็ดูตรงนี้นะคะ สอง ตัน สอง ตันกับเท่าไหร่คะ กับ สี่ร้อย กิโลกรัมนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือ สอง สี่ร้อย กิโลกรัมนั่นเองค่ะ หรือหนักเท่าไหร่คะ สองพันสี่ร้อย กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ จากแผนภาพบอกน้ำหนักเป็นตันและกิโลกรัมและเป็น และเป็นกิโลกรัมค่ะ อาจจะมีรถยนต์ค่ะ รถบดหนัก รถบดถนน แล้วก็รถตู้นะคะ แถบสีน้ำเงินนะคะ เป็นรถยนต์นะคะ หนักเท่าไหร่คะ หนึ่งตันนะคะ แล้วก็นับขีดตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ หรือเท่าไหร่คะ หนึ่งตันกับ ห้าร้อย กิโลกรัมนั่นเองค่ะ หรือดูข้างล่างค่ะ ดูตรงกิโลกรัมก็จะเป็นอะไรคะ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมนั่นเองค่ะ รถบดถนนค่ะ หนักเท่าไหร่คะ ดูแถบสีเหลืองนะคะ แถบสีเหลืองตรงนี้ค่ะ ดูตรงตันนะคะ ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ สามตันพอดีเลยนะคะ หรือเท่าไหร่คะ ข้างล่าง ถ้านับเป็นกิโลกรัมก็จะเป็นเท่าไหร่คะ สามพัน กิโลกรัมพอดีเลยนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ รถตู้ค่ะ แถบสีเทานะคะ รถตู้หนักกี่ตันคะ สองตันนะคะ กับอีกเท่าไหร่คะ สองร้อย กิโลกรัมนั่นเองค่ะ หรือเท่าไหร่คะ ดูข้างล่างนะคะ ก็คือเท่าไหร่คะ ตรงนี้ สองพัน แล้วก็ สองพันหนึ่งร้อย สองพันสองร้อย กิโลกรัมนั่นเองค่ะ หน้าต่อไปค่ะ น้ำหนัก หนึ่ง ตัน สองร้อยสี่สิบ กิโลกรัม เท่ากับน้ำหนักกี่กิโลกรัม น้ำหนัก หนึ่ง ตัน เท่ากับน้ำหนัก หนึ่งพัน กิโลกรัม ดังนั้น น้ำหนัก หนึ่ง ตันกับ สองร้อยสี่สิบ กิโลกรัม ก็ต้องเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งพัน บวก สองร้อยสี่สิบ นั่นเองนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ หลักการก็คืออะไรคะ ใส่คอมมานะคะ ตรงคำว่าตันค่ะ ก็จะกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ กิโลกรัม นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ น้ำหนัก สามพันห้าร้อยเก้าสิบสอง กิโลกรัม เท่ากับน้ำหนักกี่ตัน กี่กิโลกรัมค่ะ นักเรียนก็สามารถเปรียบเทียบว่า หนึ่ง หนึ่งพัน กิโลกรัม เท่ากับน้ำหนัก หนึ่ง ตัน ดังนั้นนะคะ น้ำหนัก น้ำหนัก สามพัน กิโลกรัม ก็ต้องเท่ากับ สาม ตัน ใช่ไหมคะ ดังนั้นน้ำหนัก สามพันห้าร้อยเก้าสิบสอง กิโลกรัม ก็เท่ากับ สาม ตันกับอีก ห้าร้อยเก้าสิบสอง กิโลกรัม เอาง่ายๆก็คือทำยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ เปลี่ยนจากคอมมาเป็นคำว่าตันนั่นเองนะคะ ข้างหน้าคอมมาเป็นหน่วยเป็นตัน ข้างหลังคอมมาก็จะเป็นกิโลกรัมนั่นเองค่ะ นักเรียนก็ลองพิจารณาดูตรงนี้นะคะ ถ้านักเรียนใส่คำว่าตันแทนคอมมาใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น สาม ตันกับ ห้าร้อยเก้าสิบสอง กิโลกรัมค่ะ ก็คือสลับกันนะคะ ถ้าเปลี่ยนจากน้ำหนักเป็นตันเป็นกิโลกรัมก็ใส่คำว่าก็ใส่คอมมาแทนคำว่าตัน แต่เปลี่ยนจากกิโลกรัมเป็นตันก็ใส่คำว่าตันแทนคอมมาลงไปนั่นเองค่ะ เรามาช่วยกันทำแบบฝึกหัดข้างล่างนะคะ บอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ เก้า ตัน หนึ่งร้อย กิโลกรัม ทำยังไงคะ อันนี้เปลี่ยนจากตันเป็นกิโลกรัม ก็ใส่คอมมาแทนคำว่าตันลงไปค่ะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ เก้าพันหนึ่งร้อย กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ข้อสองค่ะ สิบสาม ตัน เก้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัมค่ะ เปลี่ยนจากคำว่าตันค่ะ ใส่คอมมาแทนก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ข้อสามค่ะ ยี่สิบเอ็ด ตัน ห้าร้อย กิโลกรัมค่ะ ใส่คอมมาแทนคำว่าตันลงไปเลยค่ะ ก็จะได้เป็น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมค่ะ และข้อสี่ ข้อสุดท้ายค่ะ สามสิบสี่ ตันค่ะ ทำยังไงคะ ไม่ใช่ สามสิบสี่ กิโลกรัมนะคะ หลัง หลังคำว่าตันนะคะ หลังคอมมาต้องมีสามหลักนะคะ แสดงว่าเราต้องเติมศูนย์ลงไปให้ครบสามตัวนะคะ ก็จะได้เป็น สามหมื่นสี่พัน กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ข้อสองค่ะ สลับจับกับข้างบนนะคะ บอกน้ำหนักเป็นตันและกิโลกรัมค่ะ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ กิโลกรัม เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ใส่คำว่าตันค่ะ แทนคอมมาก็จะได้เป็น สอง ตันนะคะ กับ ห้าร้อยสามสิบสี่ กิโลกรัมค่ะ ข้อสองค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้า กิโลกรัมค่ะ เป็นกี่ตันกี่กิโลกรัมคะ ใช่แล้วค่ะ ใส่คำว่าตันแทนคอมมาก็จะได้ สิบเอ็ด ตันนะคะ กับ ห้า กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ข้อสามค่ะ สามหมื่นห้าพัน กิโลกรัมค่ะ ใส่คอมใส่ ตันแทนคอมมาก็จะเป็นเท่าไหร่คะ สามสิบห้า ตันนั่นเองค่ะ และข้อสี่ ข้อสุดท้ายค่ะ สองหมื่นสามพันแปดสิบเก้า กิโลกรัมค่ะ นักเรียนก็ใส่คำว่าตันแทนคอมมาลงไปก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบสาม ตันกับ แปดสิบเก้า กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจค่ะ เรามาตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง สามพันสามร้อย กิโลกรัม เท่ากับกี่ตันกี่กิโลกรัมคะ ใช่แล้วค่ะ ใส่คำว่าตันแทนคอมมาก็จะได้เป็น สาม ตันกับ สามร้อย กิโลกรัมนะคะ ข้อสอง ห้าหมื่นห้าร้อย กิโลกรัม เท่ากับกี่ตันกี่กิโลกรัม ใส่คำว่าตันแทนคอมมาค่ะ ก็จะได้เป็น ห้าสิบ ตัน ห้าร้อย กิโลกรัมค่ะ ข้อสาม เจ็ด ตัน ยี่สิบสี่ กิโลกรัม เท่ากับกี่กิโลกรัมคะ อ่าอันนี้นะคะ ถ้านักเรียนใส่คอมมาแทนคำว่าตันใช่ไหมคะ ข้างหลังคอมมาต้องมีเลขกี่หลักคะ สามหลักนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็ต้องเติมศูนย์ข้างหน้านะคะ ข้างหน้าสองตัวก็จะเป็น เจ็ดพันยี่สิบสี่ กิโลกรัมนั่นเองค่ะ และข้อสี่ ข้อสุดท้ายค่ะ ยี่สิบห้า ตัน สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เท่ากับกี่กิโลกรัมนะคะ ข้างหลังก็มีสามหลักแล้วนะคะ ก็แค่เปลี่ยนคำว่าตันค่ะ ใส่คอมมาแทนลงไปก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ สองหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนั่นเองค่ะ เรียนดูเด็กสองคนนี้นะคะ ผู้ชายนะคะ ถือคำว่า ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ กิโลกรัม แสดงว่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ ห้า ตันกับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ ใส่คำว่าตันแทนลงไปนะคะ แบบนี้ค่ะ เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ในการ ใช้ความสัมพันธ์ระหว่างตันกับกิโลกรัมนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้ค่ะ การบอกน้ำหนักของสิ่งต่างๆ อาจบอกเป็นเมตริกตันและกิโลกรัม หรือบอกเป็นกิโลกรัม โดยใช้ความสัมพันธ์ หนึ่ง เมตริกตัน เท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัมนั่นเองค่ะ การบ้านวันนี้ค่ะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบเจ็ด ถึงหน้า แปดสิบเก้า มาส่งคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ